สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณน้าอะไรครับ
บรรหารครับ
น้าบรรหารเนาะครับเป็นทำการเกษตรเนาะวันนี้มาดูผลผลิตนะครับของ
ครับ ครับผม
ข้าวโพดนะครับ
ครับ
ในน้าบรรหารดูข้าวโพด อันนี้ใช้ของเราไปกี่ครั้งครับ
สองครั้งนะครับนี่ข้าวโพดฉีดสองครั้ง
อ๋อ ฉีดไปสองครั้ง
ครับ
เห็นความแตกต่างระหว่างที่เราเคยปลูกมามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็แตกต่างครับ เพราะว่าแตะกอนปลูกไม่เคยใส่ใช้ปุ๋ยประเภทนี้พอมาใช้แล้วปั๊บฉีดแล้วมันมันงามมันโตทันใจ
อ๋อ มันโตทันใจเลยเนาะ
ครับโตทันใจ
อ๋อ
แล้วก็เขียวเสมอตัวเขียว
อันนี้กี่กี่วันแล้วครับข้าวโพดนี่
ข้าวโพดเนี่ยมันเดือนกว่าเลยครับนี่
อ๋อ เดือนกว่าเนาะ
ครับ
ฉีดไปสองครั้งแล้วจะฉีดเพิ่มอีกไหมครับ
ฉีดสองครั้ง ก็คิดว่าจะฉีดเพิ่มให้ฟักมันเต็มครับ
อืม เดือนกว่านี่เริ่ม
ฉีดครั้งอีกอีกสักครั้งหนึ่งเขาถึงจะหยุด
เริ่มออกฝักแล้วเนาะ
ครับผม
อ๋อ นอกจากข้าวโพดแล้วมีอะไรอีกครับผม
ก็มันสำปะหลังนะครับ
อ๋อ นี่มันสำปะหลังฝั่งนี้เนาะ
ครับมันสำปะหลังครับฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
นี่มันนี่มันก็เดือนกว่าๆเหมือนกันแปลงนี่
อ๋อมันเดือนกว่าๆอ๋อ
แปลงบนถึงสองเดือนกว่าแล้วแปลงบน
อันนี้เดือนกว่าๆ
ครับ
แล้วก็ทางนู้นเนาะที่สูงกว่า
ครับที่สูงกว่านั่นนั่นสองเดือนกว่าๆแล้ว
อ๋อ ใช้ของผลิตภัณฑ์ของเราทั้งสองแปลงเลยเนาะ
ครับทั้งสองแปลงเลย
คือใช้ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับผม
เพราะว่ารุ่นรุ่นที่ผ่านมาเคยใช้แล้ว
รุ่นที่เคยที่ผ่านมาเคยใช่เลยครับ
อ๋อ เป็นไงดีเนาะ
ก็ดีครับ
พอเชื่อว่าดีเสร็จ
ครับติดตามติดตาม
คราวคราวนี้ไม่ต้องทดสอบแล้ว
ไม่ต้องทดสอบของจริงเลยที่นี่
อยากตรงไหนอยากให้งามฉีดเลย
ครับ
<laughs> โอ้ คุณน้าทำทั้งหมดเยอะไหมครับเนี่ย
ทั้งหมดก็สี่สิบไร่เลยครับ
อ๋อ สี่สิบไร่
ครับ
โห งามถือว่างามอยู่เนาะ
ครับ
ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ
ครับก็น่าพอใจเพราะว่าแตะกอนทำสี่สิบไร่ก็อย่างมากก็ได้แค่สองร้อยกว่าตัน
อืม
แต่คิดว่าปีนี้จะถึงสามร้อยตันนะปีนี้
ว้า สุดยอดครับผลิตภัณฑ์
<laughs>
เอสแมทริก ของเราเนาะ
ครับ
ครับ ขอให้แค่ขยันฉีดเนาะ
ครับ
ครับผมผลผลิตก็เราดูแลเขาดีเขาก็ตอบแทนคุณให้เราดีเนาะ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับ
อ่าครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ